ขอต้อนรับสู่วิทยาลัยแคคเกิลจ้ะเด็กๆ ครูอยากรู้ว่ามีใครเห็นจานครีมเค้กของครูไหม อย่าบอกฮอบอนะ
ไหนล่ะ มิลเดรด ฮับเบิล
โอ้ เธอทำอะไรอีกล่ะ
ดูเหมือนเธอทำลายห้องปรุงยาของฉันอีกแล้ว
ฮอบอ เคเกิล พวกคุณเลิกคุยกันได้แล้ว หมอบลงกับพื้นแล้ววิดพื้น5 ที
จงพากเพียรมุ่งมั่นและจงภูมิใจไม่กว่าที่เราขี่บิน ตรงขึ้นสู่ยอดไม้ใต้แสงจันทร์
ทำไมพี่ต้องกดดันตัวเองด้วย
ไม่มีวันใดที่ได้ผ่านพ้นไป
เพราะว่าฉัน คืออีเทลฮอลโล
วันใดที่ได้ผ่านพ้นไปที่เราจะไม่มันเพียรเรายังคงเก็บยาเราเอาไว้ ไทยยังคงเป็นฟองอย่างนี้ รายเวทมนต์เรานั้นด้วยความสุขสันต์เราผสมยาด้วยกัน เมื่อเวลาการร่ำเรียนเราสิ้นสุดเราจงได้ภาคภูมิใจ
ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันเกิดของครูช่างแสนพิเศษ การเห็นความพยายามของพวกเธอในวันนี้ ได้เตือนให้ครูรู้ว่าพวกเธอพิเศษแค่ไหน ครูคิดว่าเราทุกคนต้องเคยหนีปัญหาบ้างนานๆครั้ง แต่เมื่อเราร่วมมือกันเป็นทีม ไม่มีปัญหาที่เราจะเอาชนะไม่ได้ เพราะในที่สุดแล้วสิ่งที่สำคัญคือมิตรภาพ และไม่มีมิตรไหนสำ